ทนายรัชพล ลั่นเดือดปมหมอพรทิพย์นอนทับทุ่งลาวามอสมันแก้ไขตรงไหนวะ กับประเด็นดราม่าหมอพรทิพย์นอนทับทุ่ง ลาวามอส พร้อมข้อความระบุว่า สิ่งมหัศจรรย์สวยงามทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์ คือลาวามอสบางคนเรียกลาวาฟิลด์ ที่วันนี้แดดดีเลยได้ถ่ายรูปด้วยมองเหมือนพรมกำมะหยี่นุ่มเป็นก้อนๆตามลักษณะของลาวาจากภูเขาไฟ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวกับหมอพรทิพย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไอซ์แลนด์ ซึ่งกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะลาวามอสอดังกล่าวถือเป็นพืชอนุรักษ์ที่ไม่ควรเหยียบ ต่อมาหมอพรทิพย์ได้ลบภาพดังกล่าวทิ้งไป โดยทนายรัชพลได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ระบุว่าการลบภาพไม่ใช่การแก้ไขอันนั้นเรียกปกปิดความผิดโตแล้วทำผิดควรเยียวยา ต้องไปฟื้นฟูไม่ใช่โทษคนแฉภาพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวุฒิภาวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอพรทิพย์ ลบภาพมันแก้ไขตรงไหนวะกุงมากเลย พร้อมยังลงคลิปขยายรายละเอียดของเรื่องดังกล่าวโดยสามารถชมคลิปได้ที่โพสต์ด้านล่าง